คนทายมาจ้าตัวเท่าไหร่ คอมเมนต์มา คอมเมนต์มา ยังไงบ้าง แล้วก็เป็นอาชีพ
เป็นอาชีพที่ดีพี่ผมออกจากงานประจำมาขายอะเงินเดือนสามหมื่น
ไปถึงเลือกเสื้อมือสองเสื้อแบบกระสอบ
เออ
Everything by New สวัสดีจ้าทุกคน ตอนนี้นิวอยู่ที่ตลาดพรีเมียร์จังหวัดเพชรบุรีนะฮะ ที่แล้วเราก็พาไปคุยกับป๋าแก่นนะฮะ แยกต้นมะม่วง แล้วก็คลิปนี้ก็เลยแบบว่าตลาดมันอยู่ใกล้ๆกันนะฮะ เราก็เลยอยากจะพาแบบมาเดินตลาดเผื่อจะเป็นแนวทางแล้วก็เป็นไอเดีย และก็เป็นแรงบันดาลใจให้กับเพื่อนๆฮะ เผื่อใครอยากจะมาฟาร์มของมาหาของก็สามารถมาได้นะ ที่ตลาดพรีเมียร์จังหวัดเพชรบุรี โอเค อ่ะ ไปไปดูกันเลยจ้าพามาเดินเล่นเฉยๆนะ เกิดใครอยากจะมาฟาร์มของก็มาได้ วันนี้นะฮะ ก็จะเป็นโซนอาหารเดินมาเนี่ยเราคิดว่าเป็นตลาดเล็กๆ ตลาดนัดเล็กๆนะฮะ ที่มีทุกวันศุกร์นะมีทุกวันศุกร์ช่วงเย็นๆนะฮะ โอ้โหคุณ ถ้าใครรุ่นเดียวกับนิวหรือทุกคนจะต้องรู้จักหนังสือตลกล้อเลียนนะ ส่วนใหญ่ราคาขายไงฮะ เล่มละเจ็ดบาทนะทุกคนนี่คือเล่มละเจ็ดบาทเนี่ยอู้เพจเจอร์แหมคุณทันยุคนี้ไหมจ้าเพจเจอร์ทำไมต้องโทรศัพท์ไปทาง call center นะ แล้วก็ส่งข้อความกลับมา
ทุกตลาดนะจ๊ะก็จะมีเสื้อราวผ้าบ้าน เป็นเสื้อที่ขายตามตลาดนัด เป็นเสื้อที่เน้นขายราคาถูกนะฮะก็จะมีหลากหลายราคาแบบจับต้องได้ จริงๆรื้อดีๆมีของหลุดหลุดอยู่เหมือนกัน ไม่ว่าจะเป็นเสื้อแฟชั่น เสื้อแบรนด์ต่างๆ ลายสกรีนนะฮะสำหรับมือใหม่เนี่ยสามารถมาสับราวแบบนี้ได้นะ ตามตลาดนัดที่นิวเคยไปแบบพาไปเดิน walk พาไปเดินส่องดู อันเนี้ยสำหรับคนทุนน้อยเริ่มได้นะฮะ ตัวละ ยี่สิบ คุณสามารถขายได้ หกสิบ บาท ห้าสิบ บาทนะ ก็กำไรแบบเล็กน้อย คุณบอกเลยเสื้อผ้าบ้านไม่ได้ขี้เหร่นะ ของดีๆเยอะเหมือนกัน ดูแท้ปลอมก็ต้องดูกันเองนะฮะ เพราะว่ามันมีอยู่แล้วแหละ เป็นเรื่องตายตัว
เวลามาตลาดอย่างเงี้ยนะ เราก็อยากจะให้ทุกคนเนี่ยลองมาแบบราวพวกผ้าบ้าน ลองลือเผื่ออาจจะได้เจอของแบบหลุดๆมาอ่านี่ก็ Star Wars จะเป็นเสื้อเด็ก มันขึ้นอยู่กับดวงด้วยอ่ะทุกคน เนี่ยแต่ว่าเผอิญเราเดินแล้วเราไม่ค่อยเจอ ด็อกเตอร์สลัม โอ้ย อันนี้เป็นงานแฟชั่นนะจ๊ะ ด็อกเตอร์สลัม
ที่นิวพาเพื่อนๆทุกคนมาเดินตลาดเนี้ยเนี่ยฮะ ไม่ใช่ว่าดูเพลินๆอย่างเดียวนะ มันเป็นแนวทางและเป็นไอเดียให้กับทุกคนเลยนะ ถ้าใครเนี่ย อยากจะค้าขายหรืออยากจะลองหัดขายเนี่ยคุณไม่จำเป็นเลยว่าคุณจะต้องไปซื้อแบบของแพงๆ คุณมาฟาร์มของตามตลาดนัดมาสับราวแบบนี้ก็ได้นะฮะ ของมันถูกจริงๆ คือราคาเริ่มต้นเนี่ยมีทั้ง หลักสิบ ยี่สิบ สามสิบ สี่สิบ ไปจนถึงแบบหลักร้อย ก็คือถ้าสมมติว่าราคาสูงหน่อยเนี่ยแน่นอนที่สุดคุณภาพ ย่อมดี แต่ไม่ใช่ว่าของราคาถูกๆ ตัวละหลักสิบหรือหลัก ยี่สิบ สามสิบ มันไม่ดี มันไม่ใช่ มันขึ้นอยู่กับการเลือกฮะ อยู่กับการเลือกสินค้าของตัวคุณ แล้วก็อยู่ที่เทส และก็รสนิยมนะจ๊ะ อ่ะ ก็ เดินเลยจ้ะ สับราวได้เลย
I need more energy. There's always a choice. Can you?
อันนี้เสื้อกีฬาจ้ะ ลาวเต็นท์นี้นะฮะเต็นท์สีออกฟ้าฟ้าเนี่ยฮะส่วนใหญ่ก็จะเป็นเสื้อผ้าบ้าน อุ้ย อะไรนะนั่นน่ะ เดี๋ยวเข้าไปดูสิ
ตามรายการพี่เนาะ
โอ้ยสวัสดีครับ นี่ค่ะคุณ อยากให้เพื่อนๆดูค่ะว่าตลาด ตลาดที่นี่ฮะตลาดเมืองเพชรนะ ไม่แน่ใจอะใครรู้บ้างเป็นยังไงบ้างแต่เมื่อกี้ก็ลองดูจากตำราที่ ที่เขาเขียนมา เนื้อสกรีนแห้งนะทุกคนเนื้อสกรีนแห้ง ผ้าเฟดเสมอราคานี้เปิดเท่าไหร่ฮะ หนึ่งหมื่นหนึ่งหมื่นห้าพันบาททุกคน อ่า อ๋อของของฝากขายเหรออ๋อ นี่เอาเรื่องนะ ตรงนี้ก็จะเป็นเต็นท์แบบเสื้อผ้าบ้านนะฮะอ่าก็มีเสื้อมือสองด้วยนะทุกคน โอ้ยคุณตัวละห้าสิบบาทตัวเลยเหรอครับพี่ อู้ อ๋อยกเว้นแขนยาว นี่นะฮะหูร้านนี้ค่ะทุกคน เป็นเสื้อนะเบอร์สอง แขนยาวนี่คือตัวละแปดสิบบาท นะฮะ แล้วก็แขนสั้นที่เห็นอยู่เนี่ยทั้งร้านนะฮะตัวละห้าสิบ งานใหม่ ลายสวยนะฮะ งานดี ลายสกรีนสีสดสภาพดี นะคุณสามารถเข้าไปดู นะที่เราไปเปิดกระสอบที่โกดังอัปเดตสเตชันได้นะฮะ ห้าสิบบาททุกตัวจ้า ตลาดคึกคักมากนะทุกคนคนเยอะคนเยอะ ส่วนใหญ่นะฮะตลาดนี้ก็จะเป็นตลาดแบบคือตลาดแบบ พ่อบ้านแม่บ้านส่วนใหญ่เสื้อก็จะเป็นแบบแนวแบบผ้าบ้านทั่วไปนะฮะราคาก็จะที่เห็นอยู่นะก็มีทั้งหลักสิบยี่สิบหนึ่งร้อยอะไรเงี้ยฮะ เดินไปเดินมาก็เดินมาเจอแบบร้านแบบน้องๆครับคุณเดี๋ยวเราแวะเข้าไปดูของกันหน่อยนะ คุณร้านนี้เดินมาแล้วแบบถูกใจมีความเป็นเสื้อทั้งมือสองทั้งวินเทจเราเข้าไปคุยกับวัยรุ่นสร้างตัวกันหน่อยหนึ่งยังไงบ้าง
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ร้านอะไร
เอ่อชื่อร้านว่าสวิตบาคอนครับขายใน
ร้านอะไร
TikTok แล้วก็ ตลาดไทไม้หัวหินอยู่ชะอำเพชรบุรีครับหัวหินด้วยประมาณนั้น
แล้วก็เป็นอาชีพ
เป็นอาชีพที่ดีพี่ผมออกจากงานประจำมาขายอะ ผมทำงานโรงแรมเป็นช่างซาวด์พี่เงินเดือนสามหมื่นออกมาขายเอามาขายเสื้อ ผมรู้สึกว่าดีกว่า ดีกว่า
มาขายเสื้อได้นานยัง
เอ่อห้าปีแล้วครับห้าปีครับ
แล้วทำไมถึงเลือกเสื้อมือสองเสื้อแบบกระสอบ
เออมันมีมูลค่ามากกว่าใช่ความชอบด้วยครับมีความชอบมี story มีเรื่องราวหลายๆอย่างมันดีมากพี่เราใส่แล้วมันซื้อมาขายไปครับเราซื้อมาขายไปได้สมมติเราซื้อ อนาคตเราซื้อเท่านี้ปัจจุบันเราซื้อเท่านี้อนาคตมันราคามันเพิ่มขึ้นมาอีก
อืม
ไม่ว่า แบบเป็นคนซื้อใส่พอเราเบื่อเราขายยังได้ตังค์
แล้วแล้วส่วนใหญ่ที่ที่เห็นเนี่ยเป็นเสื้อแบบคือไงไปไปคัดน้ำแรกหรือไปยกกระสอบมาทั้งลูก
ผมยกกระสอบทั้งลูกเลยครับเหตุทั้งลูกเลยใช่
คือส่วนใหญ่เป็นป้ายอะไรฮะ
เออส่วนใหญ่ผมเปิด มันมีหลายป้ายพี่ลูกหมื่นห้าสามหมื่นสามหมื่นหกอะไรเงี้ยผมเปิดอันไหนป้ายดีมาผมเปิดหมดเลยถ้าคนเปิดมันต้องศึกษาตั้งแต่โอ้โหตั้งแต่จุดเริ่มต้นมันมีเบอร์หนึ่งเบอร์สองเบอร์สามวินเทจแปดพันเก้าพันก็มีครับมันมีเยอะ
อืม
ใช่มีจนถึงหลักแสนเลยออเดอร์เสื้อวงล้วนการ์ตูนล้วนมีหมดครับ
โอ้โห
หมด
นะนี่ห้าปีเองเนาะ
ห้าปีครับห้าปีแต่ว่าระหว่างนั้นตอนเรียนก็ขายเป็นตัว
ฮะ
ระหว่างเรียนจับได้ตัวหนึ่งก็ขายให้เพื่อนบ้างอะไรบ้าง
ว่าก็คืออาชีพค้าขายก็ตอบโจทย์
ตอบโจทย์ครับ
แต่ก็อาจจะไม่ได้ตอบโจทย์สำหรับ บางคนไหม
บางคนต้องมีความรู้พี่ต้องมีความรู้คือถ้าเกิดไม่มีความรู้ก็มันมันไม่ work ครับเปิดกระสอบมาตัวนี้เสื้ออะไร ขายไม่ได้ไม่ได้ราคาถ้าใครจะเริ่มมันต้องศึกษาก่อนพี่ว่าเราชอบอะไรชอบแบบไหนเสื้อวงเสื้อแบรนด์เสื้อการ์ตูนมันมีหลายหลายหลายสายมากพี่
นะฮะ
มันมีเยอะมาก ความรู้สึกผมพ่อค้าซื้อครับร้านผมจะเป็นพ่อค้ามาซื้อไปขายผมจะขายเป็น rate ราคาส่งพ่อค้ามาซื้อแล้วก็พ่อค้าจะอีกร้านเอาไปขายต่อ
อืม
แล้วลูกค้าผมก็จะมาอิงในทางออนไลน์ไลฟ์สดซะมากกว่าอะไรเงี้ยครับผมมาขายตัวแปดสิบเก้าสิบร้อยหนึ่งเนี่ยคือให้พ่อค้าไปขายทำราคาต่อประมาณนั้นครับ
อืมแต่ว่าคนซื้อโดยแบบทั่วๆไป
ทั่วไปจะประมาณ
น้อย
ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ครับ
อ๋อยี่สิบเปอร์เซ็นต์
ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ส่วนใหญ่ก็เป็นออนไลน์แต่ว่าที่เหลือของผมก็ออนไลน์หมดเลย
อ่าโอเคได้เลยเพราะว่าอย่างนี้นะพี่นิวคิดว่าเนาะในการไปยกมาทั้งลูกเนี่ย
ใช่ กระสอบ ดีกว่า
ต้นทุนถูก
ต้นทุนถูกต่ำลง
ใช่ต้นทุนต่ำลงแต่ว่าก็ต้อง
ต่ำลง ต้องขายต้องแบ่ง
ต้องลุ้น
ต้องลุ้น
ต้องเสี่ยงเนาะ
ต้องเสี่ยงใช่ครับต้องเสี่ยงแล้วเราก็ต้องแยกงานเป็นว่าตัวนี้น้ำสองตัวนี้หัวผ้าเราต้องแยกเป็นใช่ครับ
อืม อานะอันนี้ก็เป็นแบบเทคนิคจากพ่อค้าแบบมืออาชีพ
ใช่ เทคนิคครับ <laughs> ครับผมขอบคุณครับ
นะมีช่องทางไหนบ้างนะ
เอ่อ TikTok ได้ไหมครับ
อ่า TikTok
เป็น TikTok เป็นหน้าโปรไฟล์แล้วกันพี่นี่ครับ
เดี๋ยวขอเดินทัวร์ร้านหน่อยนึง
ได้ครับได้ครับได้ครับ
นะ ส่วนใหญ่ก็เป็นหลายราคาเนาะถ้าเป็นงานก็จะมีทั้งมือสองทั้งวินเทจมา
ใช่ครับ ใช่ครับมือสองวินเทจ
มือสองวินเทจเนอะผสมผสมกันไปแล้วก็
ใช่ครับ ผสมกันไปครับปีใหม่ปีเก่า
อืมตอนนี้พ่อค้าแม่ค้าเขามาตามมาฟาร์มของ
ครับ
กระแสอะไรบ้างอะตอนเนี้ย
กระแสอะไรบ้างคือเขาฟาร์มของถูก เขาฟาร์มตัวสิบยี่สิบสามสิบร้อยหนึ่งอะไรเงี้ยเพื่อไปขาย
อ๋อ
แล้วแล้วแต่สายบางคนก็หาการ์ตูนบางคนก็หากระวงแล้วแต่คนครับแล้วของผมอ่ะจะขายดีทางพวกวงครับวงลายมันเพราะส่วนใหญ่ขายดี
อ๋อคืออันนี้คือลายมันเนาะ
พวกวง อันนี้คืออย่างนี้คือลายมันครับนี่ก็เป็นวงนอกกระแส
อ่า
ใช่ นี่เป็นสายรถมอนเตอร์แจมครับ นี่สายสายหนัง
แหม ร้านร้านนี้นะ ได้อยู่นะได้เรื่องเนาะได้เรื่องเนาะ
<laughs> ขอบคุณครับ
โอ้โห
สวยๆก็อยู่ราวไม้
อ๋อสวยๆจะอยู่
ราวนี้ครับ
ราวไม้เหรอ
ราวไม้ใช่ใช่มันจะแน่นๆนิดนึงพี่
โอ้แน่นมากโอ้ยนี่นะทุกคนส่วนไหนราคายังไง
นี่ ราคาเริ่มต้นที่หลักสิบพี่จนถึงหลักพันครับแต่ตัวนี้เป็นหลักพันตลาดอยู่สามพันห้าถึงห้าพันครับ สามพันห้าถึงห้าพัน
อันนี้คือลายอะไรอ๋ออะไรวงวงเหรอ
วงครับคานิบาลเป็นวงคานิบาลครับ
อ๋อคานิบาล
ได้คานิบาล
แต่นี่ป้ายนี่มันปี
เออปีสองพันคาบเกี่ยวเก้าศูนย์ครับ เอ็ม เอ็น โอ
อันนี้เท่าไหร่จ๊ะ
เออตัวนี้ผมเปิดทางร้านเปิดอยู่สี่พันนี่เดอะเมาน์เทนอันนี้ฮาร์เลย์อันนี้ก็เป็น นี่ Travis นี่ Astroworld ครับ Travis Scott สวยมาก
ตัวนี้เท่าไหร่เอ่ย
ตัวนี้ผมเปิดอยู่พันห้าครับไซส์ใหญ่หายากมาก
อ๋อ โอ้ เนอะอันนี้ส่วนใหญ่ถ้ากระสอบพวกวินเทจก็จะได้ของแบบนี้เนาะ
ใช่ครับ ใช่ครับ
แต่ก็ต้นทุนสูงหน่อย
ใช่ครับต้นทุนก็จะสูงหน่อยก็มันเฉลี่ยเฉลี่ยกันได้ใช่ครับเฉลี่ยกันได้
เฉลี่ยเฉลี่ยกันไปได้เนาะ อืม
กางเกงอันนี้นี่จะเป็นตัวแปดศูนย์กางเกง Ecko สายสเก็ตนี่ครับตัวนี้เป็นสายสเก็ตนี่นะ
อ๋อ
สายสเก็ต นี่หายากตัวนี้หายากมาก
อ่ะทุกคนจ๋าอันนี้ก็เป็นข้อมูลดีๆนะฮะสำหรับ นะใครที่แบบอยากจะมาค้าขายเนาะยังไงบ้างก็ลองลองฟังดูนะฮะแล้วก็นำไปปรับใช้ดู โอเคเดี๋ยวเราเดินต่ออีกสักแป๊บหนึ่งนะจ๊ะ เรียกว่าอะไรนะ คุณพ่อเอ้ยไม่ใช่เจ้าหนี้เหรอ มาทวงหนี้ละฝนตกหมดเนี่ยร้านเก็บเงียบกริบเลยฮะทุกคน อ่ะก็เรียบร้อยแล้วนะจ๊ะมาหลบมาแอบหลบฝนอยู่ที่ร้านนี้เลยฮะ ร้านนี้ฮะร้าน ลุงโต้ง นะฮะที่เราเคยไปวล็อกมาที่ตลาด บางแก้วนะโอเคนะถ้าเราจะไปที่ไหนจะไปคุยกับใครจะไปเดินตลาดนัดอย่างไรไปเปิดกระสอบไหมไปโกดังไหม ก็กดติดตามนะกด subscribe แล้วกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนว่ามีคลิปใหม่ๆลงมาแล้วนะจ๊ะคลิปนี้ไปละ กดช้อปปิ้งจ้า